อะไรเนี่ย
โอ้ ตอนนี้เป็นกิจกรรมลูกเสือเนาะ แม่เสือหิว
อ๋อ ภูไทแม่ป่า
แม่เสือหิว
มีเว้าภูไทบ่
เว้าอยู่พักเที่ยง แม่เสือทั้งหลายพาเดี๋ยวหิว แนวกินมีเพนเลยเนี่ย
ตำมะแตง
ตำแตง
ไก่
มีไก่ ไก่อันนี้ไก่ตรุษจีนเนาะ ของอาซอวิเพิ่น
ไก่ไหว้เจ้าที่โรงเรียนเราเนี่ย
แซ่บบ่นาง
หิวไหมหิว
โอ้ย นางก็มีหันหน้ามา
นางหนิงบอก
แซ่บเนาะ
แซ่บ สวยเนาะ บ่หันหน้า
อันนี้เห็นแผ่นหลัง เห็นแผ่นหลัง อันนี้เขา
อยู่นี่ก็มีทั้งผู้ไทยผู้ลาว เว้าไทยก็มีเนาะ ผู้
แต่ว่าไม่รู้ว่า
พักเที่ยง
มันชอบตีลูกหิว
กินข้าวนำเดียวเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มีกิจกรรมลูกเสือ
แต่ตอนผู้หลอก
แม่เสือพ่อเสือก็มาจุ่มเดี๋ยว กินมื้อเที่ยงนั่นนี้ละ
ลูกคุณก็สุดยอด
อันนี้คืออาหารหลัก
เต้นจนแบบ
มีไก่ทอด มีผัก
แล้วว่าอยู่อัน
มีข้าวกล้อง
อยู่ฐานเพลงน่ะ มวน
ไปดูในเฟซหนู
ไก่นึ่ง ตำแตง ไข่ต้ม
งานทางงานโอ้ยเนาะ อะไรนะ
นั่นด้วย
แอลลั่นปัด
ขนมด้วย
เขามันจะอยู่นี่แล้ว
มีขนม
ทุกคนเนี่ยขอสองรอบของเพลง
เขาว่าขนมไปเลยวะนะ
ถ้วยฟู
ถ้วยฟูอ่ะ เอาถ้วยฟูซะ
ฟิวบ่ปาก
ขนม
อันนี้ของแข็ง
โอเค
ทำเองนะคะ ทำเองนะคะ
เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดเองคุณครู
ทำเองนะคะ
อร่อยค่ะ การันตี
น้ำมะพร้าวค่ะ เวลาผสมอ่ะ เราใช้น้ำมะพร้าว
วุ้น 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 วุ้นนำเหนือ วุ้นนำเหนือ วุ้นนำเหนือ
มีวุ้นส้มพร้อมบ่
กินไปแล้วสองอัน
นำเหนือวุ้นครับ นำเหนือ
อ่ะ เปิดเบิ่งดู ไขเบิ่งดู
เธอ เธอ
เอาก็ต้อง
อันนี้เป็นวุ้นทำมาจาก
ส้ม ส้ม ส้ม
น้ำส้ม น้ำส้ม
เฮ็ดมาจากน้ำส้ม
ลูกส้มแท้
แล้วขาวๆ บ่หรือขาวๆ นะ
วุ้น
น้ำกะทิค่ะ
โอ้ น้ำกะทิ
นมสดค่ะ
เอานมสด
อันเขียวๆ นี่กินได้อยู่บ่ ใบมันเบอร์มัน
อันนี้ใบดอกแก้ว
อ๋อ กินไม่ได้เนาะ เอามาประดับ
กินไม่ได้ค่ะ
กินได้ กินได้ ตัวฮ้อนได้ ดอกแก้วนี่
อร่อย คือเปิดร้านได้เลย
คือคุณครูอาซอเพิ่นก็เมื่อเช้านี่ เมื่อเช้าน่ะไหว้เจ้ามาแล้วเนาะ แม่นบ่ ไหว้เจ้ามาแล้ว
ลอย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 
ก็เป็นว่า ซินเจียยู่อี่ ซินนี้ฮวดไช้ สู่ผู้สู่คนเด้อ
รับของเจ้า
กินข้าวเที่ยงนำเดียว
ผู้ชายจะกินของเขามีความหมองนางไม่ไหว
ผู้ชายกินกระดูก
โอ้ย เป็นเพื่อดอ กินโลด ตุ้ยละ กินยามเลิกก็ได้ดอก
แต่กูแมวเลยสว่าง
สว่าง
อย่ามาทางพูดนี้
ไม่ พอดีได้แสงรถนั่น
อันนี้ก็คุณครูที่เคยสวย
สวยแล้วเนาะ
อันนี้ก็สวย อันนี้ปัจจุบันวัยรุ่น คุณครูวัยรุ่น
อย่างน้อยฉันก็ภูมิใจนะ
มีน้ำปลาไหม
มีขาวไหมคะ
อะไรคะ
มากินข้าวเดียวเด้อพี่น้องเอ้ย บัดนี้
มีแต่คุณชายเมงนั่นแหละ ยอมแพ้ยอมยังไปหมด จริงๆ ก็ต้องน่าจะมันน่า
ขอบคุณที่เฮามาติดตามชมเด้อครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ เดี๋ยวผู้ข้าก็สิขอหยุดกล้อง เพื่อแอมแปะก่อน นำเพิ่นก่อน จัก 4 5 6 ค่ำ 7 ค่ำ 8 ค่ำ 9 ค่ำ 10 ค่ำพุ้นละ จนกว่าละอิ่มครับ
ไม่เสีย